สวัสดีครับทุกๆคนที่ติดตามคลิปวิดีโอการสอนของครูมงคลนะครับ ในวันนี้ครูมงคลจะมาแนะนำในเรื่องของการติดตั้งโปรแกรม AppServ นะครับ ซึ่งจะทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยกลายเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับ เราสามารถใช้โปรแกรมนี้ในการทดสอบภาษาสคริปต์ พี เอช พี ได้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาตรวจสอบในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ ว่าในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือยังนะครับ โดยพิมพ์ในช่อง address ว่า หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง แล้วกด enter นะครับถ้าขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ แสดงว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยยังไม่ได้มีการติดตั้งโปรแกรม ก็ให้เราไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ อาจจะดาวน์โหลดโดยตรงจากเว็บนี้นะครับ เว็บ แอปเซิร์ฟเวอร์เน็ตเวิร์ก ดอท คอม หรือจะไปดาวน์โหลดจากเว็บครูมงคลก็ได้นะครับ โดยเลือกหัวข้อดาวน์โหลด แล้วเลือกที่หัวข้อที่หนึ่งนะครับ AppServ สองจุดห้าจุดสิบ นะครับ เมื่อเมื่อดาวน์โหลดมาได้แล้วนะครับ จะเป็นไอคอนลักษณะประมาณนี้นะครับ จะเป็นไอคอนโปรแกรมนะขั้นตอนต่อไปก็จะแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรมนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกนะครับเพื่อติดตั้งโปรแกรมนะครับดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งโปรแกรมเมนูนี้ก็เป็นเมนู Welcome นะครับ กด Next ถัดไป I agree นะครับ ตรงนี้เราจะติดตั้งไว้ที่ ไดรฟ์ C นะครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ AppServ อีกทีหนึ่ง ให้เรากด Next ถัดไป การติดตั้งครั้งนี้นะครับ เราจะได้ สี่ component นะครับ ก็คือเราจะได้ Apache เราจะได้ Apache เอช ที ที พี Server นะครับ ซึ่ง Service นี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของการให้บริการเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันที่สองนะครับ จะได้ MySQL Database ก็คือเป็นระบบฐานข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ อันที่สามจะเป็น Hypertext นะครับ พี เอช พี Hypertext Processor นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมภาษา พี เอช พี นะครับ อันที่สี่ พี เอช พี MyAdmin ก็คือเป็นโปรแกรมจัดการฐานข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่งนะครับเราก็กด next ถัดไป ตรงนี้ให้เราใส่ server name นะครับ ตัวอย่างเช่น ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเซิร์ฟเน็ตเวิร์ก ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ของเราก็จะใส่ว่าใส่มงคลใส่เป็นชื่อเราก็ได้นะครับ ตรงนี้ส่วนด้านล่างจะเป็น email address นะครับ เราก็อาจจะใส่ email address ของเราลงไปนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม next ตรงนี้จะเป็น password ของ root ในการเข้าไปจัดการฐานข้อมูล MySQL นะครับ ให้ ใส่อะไรก็ให้จำไว้นะครับ ตรงนี้ของครูจะใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สองช่องนี้จะเหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ ตรงนี้ถ้าเราเรียนถึงในขั้นการติดต่อฐานข้อมูลเราจะมาใช้ รหัสผ่านของ root ในส่วนนี้กันนะครับ กด install นะครับ เราก็ตรงนี้กด allow access นะครับ เพื่อยอมรับ ตรงนี้เราจะใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ วินาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ completing นะครับ การติดตั้งสำเร็จนะครับ ให้เรา กด finish นะครับ มันจะทำการ start Apache แล้วก็ start MySQL ให้ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไปเราจะมาตรวจสอบว่าเมื่อเราติดตั้งโปรแกรมแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็กลับมาที่หน้าเดิมนะครับ พิมพ์ หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง ที่ address นะครับ หรือถ้าใครพิมพ์แล้วแบบนี้ก็กด enter เลยนะครับ พิมพ์เสร็จกด enter จะเห็นว่าจะมี report หน้านี้โผล่ขึ้นมานะครับ แสดงว่าการติดตั้งของเราสำเร็จนะครับ ให้ทุกคนติดตามคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การเขียนโปรแกรมภาษา พี เอช พี นะครับ การเขียนโปรแกรมทางเลือก สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ คนใดมีคำถามก็ขอให้ เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ